ไปต่อกันที่เกาะสมุยนะครับระบบบำบัดน้ำเสียและเตาเผาขยะที่นั่นเสียหายมาเป็นเวลา สี่ ปีแล้วนะครับจนในที่สุดต้องมีการระบายน้ำเสียบางส่วนลงสู่ทะเลและที่รับไปเต็มๆก็คือแหล่งน้ำดิบรวมไปถึงคลองเฉวงมีน้ำเสียอยู่เต็มคลองไปหมดเลยนะครับติดตามรายงานกับ Sky Report กับกฤษเจนพนิจการครับ
บ่อบำบัดน้ำเสียหนึ่งในสามแห่งบนเกาะสมุยที่เสียหายไม่สามารถเดินเครื่องได้มาสี่ปีแล้วหลังจากเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่คลองเฉวงเป็นคลองสายหลักที่ระบายน้ำลงสู่ทะเลก็มีสภาพเน่าเสียผู้ที่มีผลกระทบโดยตรงคือชาวประมงที่จอดเรืออยู่บริเวณปากคลองที่เต็มไปด้วยน้ำดำคล้ำน้ำเสียที่เกิดขึ้นรายวันทั้งจากสถานประกอบการและภาคครัวเรือนจึงไม่มีระบบบำบัดรวมทำให้ทรัพยากรทางทะเลมีความเสี่ยงจากน้ำเสียที่ไหลลงทะเลทุกวัน
ครับว่า
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเร่งรัดให้เทศบาลเกาะสมุยแก้ปัญหานี้เร่งด่วน
เรา ภาคเอกชนเกาะสมุยสำคัญมากสำหรับสุราษฎร์ธานีแน่นอนท่านมอง
ในขณะที่นายกเทศมนตรีนครเกาะสมุยยืนยันว่าจะจ้างบริษัทเอกชนเปลี่ยนระบบบำบัดน้ำเสียให้เดินเครื่องได้ภายในสามเดือนจากนี้
ก่อนหน้านี้เราได้ศึกษาไว้อีกสามพื้นที่ บ่อผุด แม่น้ำ แล้วก็หัวถนน
พร้อมกับการวางท่อระบายน้ำเสียแยกจากท่อระบายน้ำฝนและจังหวัดสุราษฎร์ธานีเตรียมสร้างบ่อบำบัดเพิ่มเติมอีกสองแห่งเพื่อรองรับน้ำเสียที่เพิ่มขึ้นตามการเติบโตของชุมชนเพราะระบบเดิมสามารถบำบัดได้เพียงสิบเจ็ดล้านลิตรต่อวันเท่านั้นเช่นเดียวกับการกำจัดขยะบนเกาะสมุยที่เดิมใช้เตาเผาแต่ก็ไม่สามารถเผาได้มาสามปีแล้วสกายรีพอร์ตบินไปสำรวจบนพื้นที่บ่อขยะพบว่ากองขยะยังคงถูกทับถมและถูกรื้อขึ้นมาเพื่อทำการคัดแยกในขยะที่เตาเผาก็เดินเครื่องไม่ได้น้ำจากกองขยะก็ไหลลงสู่ลำรางสาธารณะเทศบาลนครเกาะสมุยยืนยันว่าจากนี้ไปจะยกเลิกระบบเตาเผาและจะใช้วิธีการคัดแยกขยะที่รีไซเคิลได้ส่วนขยะเปียกก็กำลังสร้างบ่อหมักซึ่งทำเป็นบ่อคอนกรีตทั้งปัญหาระบบบำบัดน้ำและการจัดการขยะที่เสียหายสะท้อนได้ว่าท้องถิ่นไม่สามารถรับมือกับปัญหานี้ได้ในขณะที่ประชาชนในท้องที่และนักท่องเที่ยวต้องจัดการขยะครัวเรือนให้ได้มากที่สุดตั้งแต่ต้นทางเหมือนกับโรงแรมและรีสอร์ทบางแห่งที่วันนี้ไม่มีขยะออกจากโรงแรมแม้แต่ชิ้นเดียว นาทีสุนทรปั้นถ่ายภาพกฤษเจนพนิชการสกายรีพอร์ตรายงาน